และโซนที่มิลาชอบมากที่สุดในฮ่องกงดิสนีย์แลนด์ก็คือโซน World of Frozen ที่นี่ถือเป็นที่แรกของโลกเลยนะคะ ของจริงคือสวยมากๆ มิลาตั้งใจใส่ชุดเอลซ่ามาถ่ายรูปกับโซนนี้เลยค่ะ นอกจากถ่ายรูปแล้วอีกหนึ่งอย่างที่ห้ามพลาดคือการมากินไอศครีมโอลาฟเพราะไอศครีมทั้งน่ารักและก็อร่อยด้วย กินไอศครีมเสร็จแล้วมิลาก็พร้อมที่จะไปเล่นเครื่องเล่น Frozen Ever After แล้วค่ะ เครื่องเล่นอันนี้ก็คือจะให้เรานั่งเรือ ชมเส้นทางภูเขา North Mountain ผ่านปราสาทน้ำแข็งสุดอลังการของเอลซ่า ในคลิปที่ทุกคนเห็นว่าสวยแล้ว ของจริงคือสวยมากๆ รอบนี้ก็เป็นรอบที่ 2 แล้วนะคะ ที่มิลาได้มาเล่นเครื่องเล่นอันนี้ แต่ก็ยังตื่นเต้นแล้วก็ชอบที่สุดเลยค่ะ พอเล่นเครื่องเล่นเสร็จแล้วแม่ก็ชวนมิลาให้มาช็อปชุดเอลซ่า แล้วก็ชวนเด็กๆให้ไปหาขนมของกินเล่นวาฟเฟิลมิกกี้ของที่นี่คืออร่อยมากๆ เด็กๆกินขนมไปด้วยแล้วก็ดูขบวนพาเหรดไปด้วย บ้านเราชอบดูขบวนพาเหรดมาก พอได้เจอกับเหล่า character มากมาย ดูขบวนพาเหรดเสร็จเด็กๆก็มาดูโชว์ Mickey Wonders Book ต่อ โชว์คือทำดีมากจัดแสงสีเสียงแบบอลังการสุดๆ เด็กๆดูเพลินมากแบบไม่ล้าสายตาเลยค่ะ แล้วได้ยิ่งมานั่งแถวแรกๆ คือได้เห็น character แบบเต็มตา ฉากจบของโชว์ก็คือทำได้แบบดีมาก เด็กๆ happy แบบสุดๆ มื้อเย็นบ้านเราไปกินที่ห้องอาหาร The Explorer ค่ะ ที่นี่จะเป็นอาหารแบบ semi บุฟเฟ่กินได้ 90 นาที จะมีอาหารจานหลักให้เราเลือกกันคนละ 1 เมนู แล้วก็จะมีโซนบุฟเฟ่ให้เราได้เลือกตักตามใจชอบ ใครชอบอาหารทะเลคือฟิน เพราะมีกุ้งกับหอยให้ตักแบบไม่อั้น ตอนแรกคิดว่ามีอาหารจานหลักแล้วไลน์บุฟเฟ่อาจจะมีไม่เยอะ แต่พอมากินจริง ๆ ก็รู้สึกว่ามีเยอะกว่าที่คิดเลยค่ะ ยิ่งขนมของหวานคือเยอะมาก มิลาคือฟินมากเดินตักไปหลายรอบเลยค่ะ แต่ละจานก็คือทำออกมาชิ้นเล็กๆ น่ารักทำให้ใครที่อยากลองชิมขนมหวานทุกจานก็สามารถลองชิมได้ อาหารจานหลักของมิลากับมาเวลแม่เลือกเป็นเมนูเด็ก เด็กๆบอกว่าอาหารอร่อยโดยเฉพาะน้องมาเวลกินจนเกือบหมดจาน กินอาหารจานหลักเสร็จเด็กๆก็มากินอาหารในไลน์บุฟเฟ่ต่อ นอกจากขนมของหวานในไลน์บุฟเฟ่แล้วก็ยังมีไอศครีมด้วยนะคะ พอทานอาหารเสร็จก็จะได้ wristband มาดูพลุหน้าปราสาทดิสนีย์แลนด์เลยค่ะ ตรงนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์เพราะว่าได้ดูพลุแถวหน้าสุด บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆ ตลอดการดูพลุประมาณ 30 นาที ทั้งมิลากับมาเวลดูพลุกันแบบไม่ล้าสายตา ในคลิปว่าสวยแล้วของจริงคือสวยอลังยิ่งกว่า ทุกคนสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ฮ่องกงแฟนคลับได้เลยนะคะ